สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็มาวิเคราะห์ ID น้องทางบ้านกันต่อนะครับจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กันตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมในช่องฝ่ายส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks คนใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องกันเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะผมขอแนะนำร้านเติมเกม ACK Game Top Up Center นะครับเป็นร้านเติมเกมราคาถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าหรือว่าเกมใหม่นะครับมีแพ็คต่างๆนะครับให้เติมอย่างมากมายนะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัย 100% แน่นอนนะฮะอย่าลืมนะฮะเช็คเครดิตเพจใต้คลิปให้ด้วยนะกันนะครับผมอย่าลืมแล้วกัน ACK Game Top Up Center นะครับปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ID นี้ครับอยู่เซิร์ฟ 777 นะฮะ เลเวล 75 VP 3 นั่นเอง หลักๆก็คือ อัพพลังไม่ได้ครับ ตันไปต่อไงดี ซึ่งเลเวล 75 เนี่ยมันเป็นรอยต่อระหว่าง 60-70 เป็นช่วง การเพิ่มความเก่งของตัวละครนั่นเองนะฮะ ตอนนี้พลังเนี่ยผมมองว่าล้านห้าก็ไม่ได้น้อยนะ ถือว่าก็โอเคนะครับเลเวล 75 แต่ว่าจะปั้นต่อไงดีนะครับ เดี๋ยวผมขอ เข้าไปดูก่อนอันดับแรกใน VP 3 นะครับ VP 3 ชุด VP 2 ชุดก็ยังถือว่าน้อยนะครับผม จริงๆมันสามารถทำชุดฟรีได้อีก2ชุดนะครับผมจะเป็นชุดนี้ เนี่ยจะเป็น2ชุดนี้ที่เป็นชุดฟรีเนาะ ก็ทำได้เช่นกันไปผ่านเสาท้องฟ้านะครับ ชั้นที่100 ขึ้นไปมั้ง135 หรืออะไรนะครับผม แล้วก็ตุ๊กตาครับยังไม่ปลดนะฮะจริงๆสามารถปลดตุ๊กตาได้นะครับ2ตัวนี้นะครับก็จะได้ stat เพิ่มนั่นเองนะครับตรงนี้อันนี้พูดถึงในส่วนของ VIP นะครับ ต่อมาเนี่ยเรามาพูดถึงทีมที่เราใช้งานกันบ้างนะครับก็ทีมเราใช้งานใน3ตัวแรกผมมองว่าก็ใช้ไปเลยนะครับใช้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่านะครับในอนาคตเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเลือกว่าเราจะทำทีมอะไรถูกไหมฮะถ้าเราจะเล่นยูโนวาเราก็ทำเป็นแบ็คไวท์คิวเลมแล้วก็มียูโนวาถูกไหมฮะหรือเราจะไปสายผสมก็ได้นะครับในอนาคตอาจจะมีมิวทูเกราะร่างน้ำ หรือจะมีใต้ดินที่เราได้มาฟรีก็แล้วแต่ในอนาคตแต่ว่าตอนนี้ผมจะวิเคราะห์ณตอนนี้นะฮะเลเวล75 พลังล้านห้าเท่านั้นนะครับขอดูนะครับคิวเลมยูโนวาครับนิสัยอายไม่บวกไม่ลบได้ไหมได้นะครับผม แต่สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยที่ผมเห็นนะครับขอดู stat ก่อน stat นะครับเปิดไม่ครบนะ คิวเรโนวาเนี่ยขาด Special Attack นะครับ เปิดสายฟ้าไม่ครบ เพราะว่าคิวเรโนวาเนี่ยตี 2 ครั้งนะครับ ตี ATK ด้วยตีโจมตีเวทด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้พลังยูโนวาเพิ่มขึ้นเนี่ยเราต้องล้างสายฟ้า Special Attack ให้ได้นะครับผม แล้วก็ยัดใบแม็กซะนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าสายฟ้าที่เราใบแม็กที่เราใส่สายฟ้าไปแล้วเนี่ยพอเรา reset ปุ๊บเนี่ยมันจะ reset มันไม่ reset นะครับผมเคยลองแล้วนะครับผมในส่วนของนิสัยใช้ได้นะครับ ส่วนคุณสมบัติเนี่ยผมมองว่าไม่โอเคนะครับ คุณสมบัติที่เหมาะกับคิวเรมยูโนวาผมแนะนำเป็น speed up นะฮะเพราะว่ายูโนวาต้องเปิดก่อนนะฮะผมบอกเลยถ้ายูโนวาเปิดก่อนนี่คือฝั่งตรงข้ามบรรลัยนะครับผมบอกแค่นี้เลย เพราะฉะนั้นมาเปลี่ยนคุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติตัวนี้มันเป็นคุณสมบัติสาย support นะฮะ มันไม่ใช่สายโจมตีอย่างยูโนวานะอันนี้ต้องเปลี่ยนนะฮะส่วนอาวุธเนี่ยเป็นสร้อยหยดน้ำบวก7ใช้ได้นะครับ แต่ว่ากล่องตัวนี้ก็แนะนำให้บวก7ด้วยเช่นกันนะครับ เป็นกล่องสีแดงถูกต้องนะฮะ ส่วนอาร์พิคอนเนี่ยอัปเกรดตามตีบวกของโปเกมอนครับ แล้วก็ริบบิ้นนะครับ ในส่วนของริบบิ้นนะครับ ริบบิ้นได้ไหมก็ได้นะริบบิ้นก็เอามาใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ก็มีหน้าที่แค่อัปเกรดให้มันเยอะขึ้นนั่นเองนะฮะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ skill ลึกลับ โอ้โห skill ลับนี่คือบอดมากๆ skill ลึกลับนะครับที่เหมาะสมกับคิวเลมยูโนวาครับแนะนำให้เป็นนี่ครับ รวบรวมแต่ว่าเป็นรวบรวมระดับ 4 นะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มความโกรธที่เป็นรูป หน้าจอส้มๆครับ มันจะเพิ่มเลยทั้ง 40 หรือ 50%แหละก่อนเริ่มเกมนะฮะ แล้วก็ แนะนำนะเอานี้ออกนะครับ อันนี้ออกนะฮะ ออก ออก แล้วก็ออกครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น speed up แทนนะครับ เนี่ยเปลี่ยนเป็น speed up แบบนี้แทน เด้งเลือดแต่ว่าเป็นเลเวล4นะครับผม แล้วก็ใส่เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ แล้วก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีเวทด้วยนะครับ ที่จะเป็นหมัดเฉียงนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึงเนี่ยให้ใส่เป็นcritical แต่ว่าเป็น critical ระดับ 4 เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้พลังเพิ่มขึ้นเนี่ยระดับ 1 2 3 ต้องไม่มีนะครับ จะต้องมี 4 up ขึ้นไปแล้วก็อันอัปเกรดที่เพิ่มขึ้น ในอนาคตเลเวล 90 ก็จะปลดในส่วนของ skill 12 ช่องได้นะครับ ตรงนี้ ในส่วนของเครื่องประดับครับ สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่เห็นบ่อยๆ คือเครื่องประดับใส่ไม่ตรงเซตนะฮะ สำหรับคิวเลมนะครับยูโนวาเนี่ยแนะนำให้ใส่เครื่องประดับสีทอง พื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยเป็นประดับสีทองก่อนนะครับ ประดับที่แนะนำให้ใส่จะเป็นประดับเพิ่มพลังโจมตีและ speed นะครับซึ่งประดับเพิ่มพลังโจมตีและ speed เนี่ยนะครับถ้ามองนะจะมีเซตสคราฟิกเนี่ยใส่ดี แต่แนะนำให้ใส่สคราฟิกที่เป็นนะครับไอคอนม่วงนะครับที่เป็นระดับ 4 5 4 และ 5 ขึ้นไปนะครับ มันจะให้ stat โจมตีกายภาพโจมตีเวทและ speed นะฮะ อันนี้จะเหมาะสำหรับคิวเลมยูโนวานะครับ แล้วก็ให้เราดูออฟข้างในนะครับ ออฟข้างในเนี่ยแนะนำให้เป็นออฟ4แถวอย่างเงี้ยเอาเป็นออฟ3แถว ออฟที่ 4 จะเป็นออฟEXP ผมมองว่าไม่จำเป็นนะครับเนี่ยผมอยากได้ออฟแบบนี้มากกว่าทำเครื่องประดับให้เป็นออฟแบบนี้ สามารถไปล้างออฟล้างอะไรได้นะฮะ แล้วก็ด้านในเนี่ยสามารถที่จะใส่หินเพิ่มพลังได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโจมตีป้องกัน speed ก็สามารถใส่ได้เช่นกัน อันนี้จะเป็นพูดถึงส่วนของประดับ ถ้าจะใส่นะครับ แนะนำเป็นสคราฟิกแล้วกัน ถ้าใส่ครบ 3 ชิ้นมันจะเพิ่มนะ แต่ถ้าใส่แค่ชิ้นอย่างเงี้ย อย่างเราใส่สเปซสปะไม่ ไม่ใช่เซตเดียวกับมันเนี่ยมันก็จะไม่มี stat ให้นั่นเองนะครับแล้วก็เล่นไปสักพักหนึ่งก็สามารถทำประดับทองคำได้นะครับเนี่ยประดับทองคำแนะนำก็เป็น Supreme ไปแหละง่ายที่สุดละเลเวล1ก็ใส่ได้อันนี้ได้ critical ด้วยนะครับ ตีบวก 25 ขึ้นไปเพราะว่าเขามีร่าง master ด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของยีอำนาจแนะนำให้อัพให้เต็มนะครับเพราะว่าถ้าคุณอยากให้ยูโนวาคุณเก่งขึ้นเนี่ยคุณอัพยีอำนาจเนี่ยคุณจะได้ความถึกขึ้น 20% นะฮะจะทำให้มันอยู่ได้นานขึ้นนั่นเองอันนี้จะเป็นในส่วนของคิริมยูโนวานะครับที่ ต้องมีการปรับเปลี่ยนหลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับถัดไปเป็นลูเกียนะครับลูเกียขอดู stat ก่อนลูเกีย stat นะครับพลังป้องกันในส่วนของ def เนี่ยหายไปนะครับสายฟ้าไม่ครบนะฮะ แล้วก็ ยัดไบแม็กเพิ่มนะครับหลักๆนิสัยแนะนำให้เป็นนิสัยโบราณนะครับ โบราณนะนิสัยไม่บวกไม่ลบก็คือมันไม่เพิ่มอะไรไงส่วนคุณสมบัตินะครับผมแนะนำให้เป็นดาโคนิตตัวนี้ยับยิ่ง ลูเกียอยู่หลายๆ turn นะครับ damage จะแรงขึ้นนะครับเห็นไหมฮะโหดมากๆนะครับเพิ่มรอบละ 8% อ่ะ ถือว่าเถื่อนจัดเลยนะครับตรงนี้ ในส่วนของอุปกรณ์อาวุธเนี่ยนะครับแนะนำให้ผมให้ใส่เขี้ยวมังกรและผมแนะนำให้ใส่เป็นกล่องแดงนะ สาย damage ใส่กล่องแดงครับถ้าเกิดว่าคุณใส่กล่องเหลืองเนี่ยมันผิดนะฮะกล่องเหลืองมันจะเพิ่มการควบคุม skill อันนี้จะเหมาะสำหรับโปเกมอนที่เป็นสาย debuff นะฮะพวกทำให้หลับทำให้ติดพิษทำให้ชาทำให้มึนนะครับแต่ถ้าเป็นสาย damage อย่างลูเกียนะให้เป็นกล่องสีแดงเพิ่มอัตราการติด cri นะครับผม ส่วน ริบบิ้นนะครับเป็นริบบิ้นเสน่ห์โอ้โหริบบิ้นเสน่ห์เขาจะเด่นไปทางด้าน skill Z เพราะฉะนั้นเนี่ย skill Z เนี่ยมันจะมีผลก็ต่อเมื่อเราทำ master แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ถึงร่าง master เราใส่ริบบิ้นเสน่ห์มันก็ไม่มีผลอะไรนะครับผมตรงนี้ได้แค่พลังเฉยๆนะครับ ในส่วนของ skill ลึกลับนะฮะเหมือนกันเหมือนที่ผมบอกกับยูโนวาไปเลยอารมณ์เดียวกันนะครับอุปกรณ์เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะใส่เป็นเซต Star Tier คุณก็ใส่ Star Tier นะครับผม ก็ใส่ครบ3ชิ้นนะครับคุณจะใส่ผสมไม่ได้ถ้าใส่ผสมแถบสีม่วงคุณจะไม่ติดคุณจะไม่ได้พลังคุณลองดูก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณใส่อาวุธพร้อมกัน ชนิดเดียวกัน3ชิ้นพลังคุณจะขึ้นมาอย่างเยอะเลยแบบไม่ต้องตีบวกด้วยนะฮะตรงนี้ แล้วก็อันดับต่อไปตีบวกโปเกมอนแนะนำให้เป็นบวก25ขึ้นไปเพราะว่าเขามีร่าง master ผมบอกก่อนเลยว่าร่าง master ลูเกียนี่โคตรโกงมากๆนะฮะ ส่วนหนูชมพูนะฮะหนูชมพูเนี่ยจะเป็นโปเกมอน support นะฮะที่ดีสุดในเกมถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับนิสัยที่ดีสุดคือขี้ขลาดถูกต้องนะฮะเพราะว่าตัว support เนี่ยเขาจะเป็นสาย buff เนาะเน้นความเร็วเป็นหลักแต่ว่าในสิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยสายฟ้าไม่ล้างเลยนะครับสายฟ้าไม่รีนะครับแนะนำให้รี speed นะครับเป็นหลักนะฮะพลังโจมตีไม่ต้องรีก็ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของคุณสมบัติเนี่ยแนะนำให้เป็น speed up อย่างเดียวอย่างอื่นไม่โอเคนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว support เนี่ยตัว buff เนี่ยต้องเร็วที่สุดนะครับผมตรงนี้ ในส่วนของอุปกรณ์เนาะ มันใส่ได้2ชิ้นนะครับถ้าคุณใส่ Metal Coating นะฮะก็ใส่ได้แต่ว่าผมแนะนำให้ใส่เขี้ยว speed ดีกว่านะครับถ้าทำได้ก็ทำส่วนริบบิ้นก็ไปหาริบบิ้นมาใส่นะครับตรงนี้ แล้วก็ skill ลับโอ้โหบอดมากนะครับแทบจะไม่คือมันไม่มีอ่ะคือ จะบอกว่าไงเดีย หลักๆนะครับ พวกตัว support เนี่ยจะเน้นไปทางด้าน ป้องกันการโจมตีนะครับ แล้วก็เพิ่มพวก speed up เด้งเลือดเนี่ยจะเหมาะกว่า พวกอันเนี้ยไม่จำเป็นเลย cri ไม่ต้องใช้อยู่แล้วไม่ต้องใช้ cri ไม่ต้องใช้สะท้อนกลับนะครับบำบัดดอกไม้ใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปใส่ให้มันครบหน่อยนะครับ วิธีการใส่อุปกรณ์เนี่ยผมจะบอกอย่างหนึ่งก็คือ ให้เราเนี่ยทำการใส่อุปกรณ์ที่เป็น skill ลึกลับที่เป็นระดับเลเวล1 2 3 เข้าไปก่อนให้เต็ม 8 ช่องนะฮะ ยังไม่ต้องรีบใส่กรอบสีทองระดับ4นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเสียเวลาเสียเพชรมานั่งล็อกมันเพื่อไม่ให้มันทับกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปลดให้ครบ 8 ช่องก่อน ใส่ยัดยัดยัดเข้าไปเลยนะครับอย่างเงี้ยไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับยัดยัดเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวมันก็จะเต็มเองแป๊บเดียวนะฮะประดับเหมือนกันนะครับนี่โอ้โหนี่หนักเลยนี่เป็นประดับสีม่วงอีกนะฮะถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่มันจะไม่มี option พิเศษเสริมเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นไปทำตามที่ผมบอกไอ้2ตัวด้านบนลักษณะเดียวกัน ส่วนตีบวกนะครับก็ตีบวกเยอะตัวนี้ไม่ได้มีร่าง master อะไรนะครับไม่เหมือนเซเลบีเซเลบีจะมีร่าง master นะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัว support ที่ค่อนข้างครบเครื่องเลย นะครับผมตัวนี้ ในส่วนของโปเกมอนเนี่ยต้องอัพประมาณนี้ก็ยังมีจุดที่ต้องทำอีกเยอะเลยนะเนี่ย ถัดไปนะครับเป็นการอัปเกรดพลังครับการอัปเกรดพลังเนี่ยเริ่มมาที่ skill ก่อนแล้วกันอันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือยังไม่มี skill ไหนเลยนะครับคุณเล่นมาถึงเลเวล75 แล้วแต่ว่ายังไม่มี skill ไหนเลยที่คุณอัพถึงเลเวล50นะฮะ ทำไมถึงต้องอัพ50 เพราะว่าคุณจะล้าง stat ได้นั่นเอง ผมบอกเลยว่าการล้าง stat แต่ละยิมเนี่ยนะครับ คุณจะได้พลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะพลังมากกว่า1.5 ล้านเนี่ยคุณต้องทำวิธีนี้นะครับก็คืออัพนะครับให้ได้ 50 ก่อนยังไม่ต้องอัพเกินนะครับเอาแค่ 50 ให้หมดทุกยิมก่อน 8 ยิมนะครับแล้วคุณก็ทำการล้างซะนะครับผมบอกก่อนเลยว่าพลังคุณพุ่งกระฉูดมากกว่าการอัพเลเวลแน่นอนนะฮะส่วนเลเวลเนี่ยก็ตันที่ 50 ไปก่อน คุณจะใส่ core skill ได้ถึง 5 ช่องต่อ1ยิมนะฮะก็จะเพิ่มพลังได้อีก พอเราทำการล้างสีทองครบแล้วเนี่ยนะครับทุกยิมนะคุณค่อยอัปเกรดเพิ่มเติมที่หลังนะครับอันนี้ผมเป็นเทคนิคพิเศษนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นพวกสร้อยข้อมือโอ้โหนี่หนักเลยนะครับ ดำเนิน เลเวลมาถึง 75 นะครับ VP 3 แต่สร้อยข้อมือยังอยู่สร้อยที่ 1 เลเวลแค่ 23 เท่านั้น ตอนผมเล่นนะฮะเลเวล 75 70 ด้วยซ้ำผมไปถึงสร้อยที่ 3สร้อยที่ 4 แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าตรงสร้อยเนี่ยเป็นจุดที่ให้พลังโคตรเยอะนะครับ เยอะพอๆกับ skill เมื่อกี้เลยทำไมถึงให้เยอะครับ 1สร้อยนะครับคุณจะอัพได้ถึงเลเวล 50 นะฮะพอคุณอัพถึงเลเวล 50 คุณจะปลดสร้อยถัดไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยคุณต้องอัพเลเวลให้ถึง 50 ก่อน โดยการนะครับลงเล่นนะครับ ลงเล่น ไอต่อสู้จำกัดข้ามเซิร์ฟเพื่อให้ได้เศษปั๊มนะครับสร้อยข้อมือ Z มาเอามาอัปเกรด เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยในการอัพเลเวล10 20 แล้วก็ 30 คุณจะปลดในส่วนของ ล้างคีย์ตรงนี้ได้นะครับ คุณจะใช้หินอุกกาบาตหรือเพชรล้างก็ได้นะครับ ผมแนะนำให้ล้างให้เต็มให้มันเป็นช่องสีทองเลย พอคุณล้างเป็นช่องสีทองเสร็จปุ๊บคุณจะอัปเกรดสร้อยข้อมือเป็น step 2ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน1สร้อยเนี่ยเลเวล50 คุณจะอัปเกรดได้1 step แต่ทำให้สร้อยข้อมือเนี่ยคุณได้พลังเป็น2เท่าเลยนะครับ ค่อนข้างโหดนะผมบอกกันเลยว่าการที่คุณอัพได้แค่23 ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ถือว่าล้าหลังเลยแบบว่าตามคนอื่นยากมากๆนะครับ เรื่องสร้อยข้อมือ เพราะว่ากว่ามันจะได้ไอเทมเนี่ยมันได้ยากเหมือนกัน วิธีการเล่น ต่อสู้จำกัดข้ามเซิร์ฟไปดูได้ในช่องนะครับ มีให้ลงให้ดูทุกวัน อีกจุดหนึ่งที่ให้เยอะๆก็จะเป็นเส้นทางเทรนเนอร์นะครับ เส้นทางเทรนเนอร์เนี่ยโอเค เส้นทางเทรนเนอร์เนี่ยทำถูกต้องแล้วนะครับ ก็คือ 1 2 ส่วนตั้งแต่ 3 และ 4 เนี่ยนะครับ ก็พยายามเล่นแล้วปลดแล้วก็อัพแล้วก็ล้างนะครับ อันนี้จะให้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดาวปรารถนานะครับ ตรงนี้นะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าดาวปรารถนาค่อนข้างสำคัญนะฮะ การที่คุณเอาโปเกมอนมาใส่แค่แท่นเดียว มันให้พลังแค่ตัวเดียว แต่ถ้าอีก 2 ตัวของคุณลูเกียกับเอมลิสเนี่ยคุณจะใส่เนี่ยคุณจะต้องไปผ่านด่านลูเกียบ้าคลั่งและนักรบออร่า ซึ่งลูเกียบ้าคลั่งคุณจะต้องมีลูเกียและลิซาดอนถูกไหมครับ ร่าง X นะครับผม ส่วนนักรบออร่าคุณจะต้องมีลูคาริโอ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปเกมอน 3 ตัวนี้จะต้องมี ID ใน ID คุณนะครับ แล้วคุณก็เล่นไปแค่นั้นพอนะครับ แล้วคุณก็ทำการ ผ่านด่านสำรวจให้ได้นะครับ แล้วคุณจะปลดล็อกแท่นดาวปรารถนา ซึ่งในแท่นดาวปรารถนาครับ ก็แนะนำให้ใส่ให้ตรงกับสายที่เราเล่นนะครับผม แล้วก็ทำการอัปเกรดในเนี้ยป่ะไม่อัปเกรดเลย นะครับ สีฟ้าอัปเกรดได้ถึง 8 สีม่วงอัปเกรดได้ถึง 9 สีทองอัปเกรดได้ถึง 10 เพราะฉะนั้นเนี่ยมาปลดและอัปเกรดให้เรียบร้อย ตรงนี้ให้พลังค่อนข้างเยอะนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ให้เยอะไม่แพ้กันก็จะเป็นในส่วนของโรตอมนะครับ เราต้องทำการอัปเกรดโรตอมให้ได้เยอะ เลเวลเยอะ เพื่อที่จะเปลี่ยนฟอร์มไปเรื่อยๆ แล้วก็ในนะครับโรตอมแต้มตรงนี้สามารถที่จะทำการอัปเกรดได้นะครับ ให้เป็นสีอะไรเขียวฟ้า ม่วงทองนะครับ มันจะทำให้ stat ตรงนี้มันเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะไม่ได้มีแค่ช่องเดียว มันจะมี 2 หรือ 3 ช่อง แล้วคุณก็จะล้างได้อีกนะฮะ ตรงนี้ก็ จำไว้เลยนะครับว่าระบบไหนที่มีการล้างเนี่ยจะทำให้พลังของคุณเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนอื่นๆนะครับที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็คือมันก็ให้แหละแต่มันให้น้อยนั่นเอง หลักๆก็ประมาณ 4-5 อย่างที่ผมพูดไปก็จะประมาณนี้ ส่วนทีมในอนาคตนะครับ ผมแนะนำให้เล่นเป็นแบ็คไวท์ดีกว่า หรือไปเล่นทีมผสมอะไรก็ได้เพราะว่ามิวทูเกราะกับใต้ดินก็เก่งเหมือนกันนะครับผมลองไปปรับใช้ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับเดือน 2 เดือน 3 เดือนเดี๋ยวกลับมาให้ผมวิเคราะห์ใหม่ก็ได้นะครับสำหรับ ID นี้นะครับผมคิดว่าน่าจะมีอะไรแตกต่าง ถ้าเกิดว่าทำตามที่แนะนำไปนะฮะโอเคก็ผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ